เจ้าหญิงองค์หนึ่งกำลังตามหาห้องใหม่ของเธออยู่ แต่เตียงนอนมันไม่นุ่มเอาซะเลย อะไรกันเนี่ย นี่มันเจ้าชายของอาณาจักรนี้เหรอ ท่าทางเขาจะถูกสาปและคงมีแค่การจุมพิตเท่านั้นแหละที่จะช่วยเขาได้ สงสัยแคทต้องช่วยเขาหน่อยแล้วล่ะ เพราะว่าเธอรู้จักคำสาปนี้เป็นอย่างดี ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ คำสาปนั้นถูกทำลายไปแล้ว ตอนนี้นายน่าจะออกไปได้แล้วนะ ฉันว่านายคงต้องไปอยู่ที่ห้องคนใช้แล้วล่ะ ที่นี่มันเป็นของแคทไปแล้ว แล้วเธอก็มีเอกสารมายืนยันด้วย เจ้าชายเขาอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ ก็เลยไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่อยากทะเลาะกับเธออยู่แล้ว แคทกำลังจะเริ่มตกแต่งปราสาทของเธอ แต่เธอเคยถูกสาปด้วยคำสาปแห่งความซุ่มซ่าม แอปเปิลลอยฟ้าพวกนี้เป็นเป้าหมายที่ดีมากเลยสำหรับเจ้าหญิงนักธนูอย่างเธอ ใครจะไปรู้หรอว่าแอปเปิลอาบยาพิษแบบนี้จะช่วยชีวิตพวกเขาไว้ได้ แคทเธอชอบการแข่งขันมาก ถ้าทางแจ็คสันเขาจะมีคู่แข่งด้านการยิงธนูแล้วล่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยปฏิเสธเรื่องการแข่งขันแบบนี้อยู่แล้ว ความลับของแคทก็คือเธอมักจะใช้รูปแฟนเก่าของเธอเป็นเป้าหมาย แจ็คสันเขาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ แต่เขาไม่เคยยิงธนูมาก่อนเลยอะ เขามักจะเล็งตัวเองเสมอแหละ อู้ นี่แหละความโชคดีของมือสมัครเล่น คราวนี้การหาผู้ชนะมันก็อาจจะยากสักหน่อย บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณคิดว่าใครทำได้ดีกว่ากันหรอ มีของส่งมาให้แจ็คสันด้วยล่ะ แปลกมากเลย เขาไม่ได้สั่งอะไรเลยนี่นา เออ มีคนอยู่ในนี้ด้วยเหรอเนี่ย มีคนส่งเพื่อนมาให้แจ็คสันด้วยเหรอ โอ้เขาเป็นชาวนาน่ะ แต่เขาตัวเหม็นมากเลย แคทเธอพร้อมจะดูแลทุกคนที่เข้ามาในปราสาทของเธอ แล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยากให้เขาเข้ามาในพื้นที่ของเธอสักเท่าไหร่ เธอก็เลยไล่เขาออกไปเลย แถมเธอยังขโมยแผนที่ของเขามาด้วย นี่มันหยาบคายสุดๆ แล้วทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ได้อะ ก็เธอเป็นเจ้าหญิงอะสิ วันนี้แจ็คสันเขามีงานต้องทำเยอะเลย เขาต้องอ่านจดหมายที่ส่งมาถึงเขาหลายฉบับเลยล่ะ มีทั้งภาษีนักดับเพลิง ค่าที่จอดรถ ก็เรื่องปกตินั่นแหละ แคทเธอแพ้เอกสารพวกนี้น่ะ เธอรู้สึกหงุดหงิดมากเลย ว่าแต่เขาอ่านอะไรของเขานะ โอ้นี่มันจดหมายตอบรับจากแอป dating สุดฮอตอย่าง Troomder งั้นเหรอ อย่าไปหัวเราะเขาเลยนะ เจ้าชายอย่างเขาก็ต้องการมีความรักเหมือนกัน แจ็คสันอยากทำให้แคทประทับใจด้วยการที่จะพาเธอไปดูมังกรของเขา ครั้งหนึ่งแจ็คสันเขาเคยสู้กับมันด้วยนะ และเขาก็ชนะมันด้วย แคทชอบเรื่องราวพวกนี้มาก แจ็คสันเขาดีใจมากเลยแหละที่เธอชอบ เขาสามารถพูดถึงการผจญภัยของเขาได้อีกยาวเลย แต่ดูเหมือนว่าแคทจะถามเขาเรื่องป้ายราคาพวกนี้แหละ ถ้าทางมังกรพวกนี้มันน่าจะมีขายทุกซูเปอร์มาร์เก็ตละมั้ง นี่นายแต่งเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเองหรือเปล่าเนี่ย แจ็คสันเขาไม่ควรเข้ามากวนแคทตอนที่เธอกำลังจะออกไปล่าสัตว์หรอกนะ เพราะว่าการยิงธนูของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องเล็งเลยด้วยซ้ำ การช่วยซ่อมถุงใส่ลูกธนูของเธอนั้น เป็นอะไรที่น่าประทับใจสุดๆ ดูเหมือนว่าเขาจะต้องการสิ่งตอบแทนมากกว่าคำขอบคุณ แต่มันก็เป็นการพยายามที่ดีเหมือนกัน ทุกเช้าแคทมักจะเริ่มต้นวันด้วยการแต่งตัวแบบนี้เสมอ เจ้าหญิงก็ต้องดูดีเสมอแล้วนะ ดูแจ็คสันสิ เขากำลังทำงานอยู่ด้วย เขาอยากเห็นเธอใกล้ๆน่ะ เขาคิดว่านี่มันไม่ใช่กระจก แต่เธอเล็งเป้ามาใส่เขา มันทำให้เขาหัวใจสลายไปเลย แจ็คสันเขาดราม่าเกินไปปะเนี่ย แคทก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าอะไรที่มันน่ารำคาญกว่ากัน ระหว่างความดราม่าของเขา หรือการที่เขามาจับลูกธนูของเธอ แคทเคยอ่านนิทาน fairy tale เกี่ยวกับช่างไม้คนหนึ่ง ขนาดช่างไม้คนนั้นเขายังเก่งกว่าแจ็คสันเลยล่ะ สงสัยเธอคงต้องทำงานหน่อยแล้ว ไม่งั้นเขาจะต้องตามมาทันแน่ แคทยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะ เธอก็เลยไม่สามารถทำเจ้าหนุ่มน้อยที่เป็นไม้ขึ้นมาได้หรอกนะ แต่เธอสามารถทำที่แปะกระดาษของเธอได้ นี่ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย พ่อหนุ่มน้อยที่เป็นไม้คงไม่ยอมให้เธอระบายสีเขาแบบนี้แน่ ตอนนี้ที่แปะกระดาษของเธอก็ดู perfect ไปเลย แจ็คสันคิดว่าการทำงาน ดี ไอ วาย เป็นเรื่องของบาร์บี้และคนรับใช้เท่านั้น เจ้าหญิงอย่างเธอไม่ชอบให้ใครมาล้อหรอกนะ แคทกำลังสร้างปราสาทของเธออยู่ แล้วเดี๋ยวเธอจะระบายมันด้วยสีที่เธอชอบ ตอนนี้เธอก็สามารถแขวนธนูของเธอได้แล้ว แบบนี้เป็นไงเลยจ๊ะ แจ็คสันเขาไข้ขึ้นสูงมากเลย แคทเธอคิดว่าเธอสามารถช่วยปรุงยาเพื่อช่วยชีวิตเขาได้ มันก็ใช้สูตรเดียวกับยาพิษนั่นแหละ แต่จะต้องเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย เรื่องแบบนี้อันตรายมากเลยนะ เธอเลยต้องปลอดภัยไว้ก่อน และแน่นอนเธอคงไม่ชิมมันอยู่แล้ว มีคนบอกว่าคุณย่าของเธอเป็นแม่มด เพราะว่าเธอชอบบินไปบินมาด้วยไม้กวาด แล้วก็ชอบไปสาปคนอื่นน่ะ นี่แจ็คสัน ฉันว่านายต้องกินยาก่อนแล้วล่ะ ดูเหมือนจะได้ผลดีมาก เขาดูดีขึ้นเยอะเลย นี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าชายตัวจริงพร้อมจะทำเรื่องสนุกสนุกเสมอ อย่างการต่อสู้กับผู้ร้ายเพื่อปกป้องเจ้าหญิงของเขาไง ผู้ร้ายในจินตนาการของเขาพ่ายแพ้ไปแล้วล่ะ เหมือนกับกางเกงของแจ็คสันเลยอะ แคท โชว์ให้เขาดูหน่อยสิ เธอสามารถยิงแมลงวันโดยไม่ต้องมองได้ด้วย ว้าว พวกเราไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ เยี่ยมไปเลย แซกสันเขาชอบฝันกลางวันมากเลยล่ะ เขาชอบจินตนาการว่าเขาไปช่วยเจ้าหญิง และเขาก็ได้รางวัลมาเต็มเลย แต่ดูเหมือนว่าภูมิแพ้ของเขาจะกำเริบแล้วนะ เมื่อก่อนคุณแม่ดูแลเรื่องฝุ่นพวกนี้ให้เขา ตอนนี้เดี๋ยวแคทจะช่วยเอง เธอรู้แล้วเหรอว่าจะจัดการกับเฟอร์พวกนี้ยังไง เปลี่ยนมันให้กลายเป็นผ้าคีริ้วแบบนี้เหรอ เขาจะต้องเอาไปใส่ยังไงกันเนี่ย แจ็คสันเขาโกรธมากเลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันฝุ่นงั้นเหรอ จริงๆแล้วเขาก็ชอบเหมือนกันนะ แค่ตอนแรกเขาเข้าใจผิดอ่ะ วันนี้แคทจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ เธอกะว่าจะทำมื้อค่ำสุดพิเศษสักหน่อย ว่าแต่ถุงเท้าของแจ็คสันมันมาจากไหนกันเนี่ย ความสกปรกของเขามันทำให้เธอโมโหมากเลยล่ะ ถุงเท้าของเขาอยู่ไปทุกที่เลย สงสัยเธอต้องจัดการหน่อยแล้ว เขาต้องใช้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ชิ้นนี้ในการแก้ปัญหาเรื่องถุงเท้าของเขา เธอน่าจะไปจดสิทธิบัตรหน่อยนะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีอะไรจะใส่แล้วล่ะ แหม ตอนช่วงยุคกลางเขาก็ไม่ใส่ถุงเท้ากันอยู่แล้วแล้วเนาะ เขาดูเหมือนนางเงือกมากเลย แจ็คสันเขาชอบเล่นกับตุ๊กตาทหารมากเลยล่ะ เขาจินตนาการว่าเขาเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจ แคทไม่เคยเข้าใจเขาเลย ทำไมเขาไม่โตสักทีนะ จริงๆ แล้วตอนนี้เขาน่าจะไปวางแผนยึดครองอาณาจักรอื่นๆ อยู่ไม่ใช่หรอ นี่มันเป็นเรื่องที่จริงจังมากเลยนะ แจ็คสันเขาชอบกินเพื่อคลายเครียด แต่ดูเหมือนว่าเขาจะกินเยอะเกินไปแล้ว เขาหมดแรงแล้วเนี่ย แต่ยังเหลือขนมอยู่เต็มเลยอะ เขาจะทิ้งมันไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เขาก็เลยสร้างเพื่อนใหม่ของเขาขึ้นมา สักวันเขาต้องกินเพื่อนของเขาแน่เลย ตอนนี้ให้เขาเฝ้าประตูไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เจ้าชายมักจะเตรียมทุกอย่างที่คุณยามไม่ต้องการไว้ให้เขาเสมอ แคทเตรียมอาหารมาให้เขาด้วยนะ และแน่นอน แจ็คสันเตรียมท้องไว้สำหรับขนมพวกนี้อยู่แล้ว การกินอาหารเยอะๆแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน คุณรู้ไหมว่าแจ็คสันเขาเคยไปเรียนเต้นที่โรงเรียนมาด้วยนะ เขาก็เลยอยากท้าให้แคทมาเต้นแข่งกับเขาสักหน่อย มาดูกันดีกว่าว่าเธอจะเต้นได้หรือเปล่า เธอก็ทำได้ดีอยู่นะเนี่ย เป็นการเต้นที่เยี่ยมไปเลย ไม่มีใครปฏิเสธได้แน่นอน งั้นเธอเอาถ้วยรางวัลไปเลยก็แล้วกัน แจ็คสันเขาภูมิใจในอาณาจักรของเขามาก และเขาก็อยากให้ธงมันปลิวไสวอยู่บนยอดเสา แต่เขาเป่าจนจะหมดแรงแล้วเนี่ย แคทเธอออกกำลังกายบ่อยมาก นี่เป็นวิธีที่เธอช่วยเป่ากังหันลมในไร่ของคุณลุงของเธอ เนี่ยของนายเลยนะจ๊ะ การยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเป็นสิ่งที่อัศวินตัวจริงต้องทำให้ได้ แจ็คสันเขาปักธงสลับด้านกันเหรอเนี่ย แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย แจ็คสันเขาหิวอีกแล้วอะ อะไรจะดีไปกว่าแซนด์วิชแบบนี้เล่า อัศวินทุกคนก็ต้องมีดาบคมๆอยู่ข้างกายของเขา มีแค่คนที่เหมาะสมเท่านั้นแหละที่จะสามารถดึงดาบนี้ออกมาได้ แจ็คสันเธอยอมแพ้ไปแล้วล่ะ ถ้าทางแคทจะมีโอกาสแล้ว เขาทำขนมปังรูปหัวใจให้เธอด้วยนะ น่ารักจังเลย แต่ทำไมถึงเขียนว่าสำหรับลูกชายของเขาด้วยนะ โอ้ ดูเหมือนว่าเขาจะให้สมบัติล้ำค่ากับแคทแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเขาจะมีแขกกันด้วยนะ พระราชาและขบวนเสด็จของเขาน่ะ เขาโมโหมากเลย พวกเขาต้องมีรางวัลมาให้แจ็คสันแน่ๆ ไม่ใช่หรอกนะ พวกเขามาที่นี่เพื่อเนรเทศแจ็คสันกับแคทน่ะ แล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เพราะว่าพ่อมดผู้ชั่วร้ายลักพาตัวเขาไป และบังคับให้เขากลายเป็นทาสไปชั่วนิรันดร์ เยี่ยมมากเลยแหละคุณพ่อมด แบบนี้คงได้เป็นโค้ชฟุตบอลแล้วมั้ง ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะกลับตาลปัตรแล้วล่ะ ปกติเจ้าชายต้องไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมล่ะ แต่นี่มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ พวกเราจะทำให้มันต่างออกไปสักหน่อย ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าฟิตเนสของพ่อมดที่เจ้าชายของพวกเราอยู่นั้น อยู่ไกลจากที่นี่มากแค่ไหน เราจะได้ไปช่วยเขาออกมาไง มีอาเธอมีไอเดียแล้วล่ะ มันก็คงจะยากสักหน่อยถ้าใส่ส้นสูงจัดการเรื่องแบบนี้ งั้นใส่รองเท้าผ้าใบคงจะดีกว่านะ พวกเราควรมีม้าด้วยไหมอ่ะ หรือว่าม้ามีปีกดีนะ หรือจะเป็นมังกรดี ไม่เอาอ่ะ แบบนั้นมันน่าเบื่อ แจ็คสันเขาต้องช่วยสาวๆตัดสินใจแล้วล่ะ แล้วถ้าเจ้าหญิงเธอต้องลงแข่งขันยิงธนูกันสักหน่อยล่ะจะเป็นยังไง มาดูกันหน่อยว่าพวกเธอจะเก่งกันแค่ไหน และรางวัลของการแข่งขันนี้ก็คือ เหรียญทองคำหนึ่งล้านเหรียญ พวกเธอจะได้ใช้เงินนี้เป็นค่าไถ่ตัวเขา การยิงธนูมันน่าเบื่อมากเลย แถมยังง่ายมากด้วย ถ้ายิงผิดไปนิดเดียว เจ้าหญิงมีอาคงไม่ได้กินมื้อเที่ยง ของเธอแล้วล่ะ คุณนักธนูเขาไม่เป็นมิตรเอาซะเลย เขามาหัวเราะเจ้าหญิงแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย โอ้ นายอยากจะลองใช่ไหมล่ะ งั้นนายจะได้ลองหน่อยแล้วล่ะ ถ้ามีอาสามารถยิงแอปเปิลโดยที่เธอหลับตาอยู่ได้ พวกเจ้าหญิงก็ชนะไปเลยก็แล้วกัน แต่มีอาเธอไม่เก่งเรื่องยิงธนูสักเท่าไหร่แล้วนะ พวกเธอก็เลยต้องโกงสักหน่อย นักยิงธนูเขาเชื่อคนง่ายมากเลยนะ เขาก็น่าจะตกหลุมรักใครสักคนด้วยนะ หลังจากที่เจ้าหญิงผู้กล้าหาญของพวกเราชนะการแข่งขัน พวกเธอก็ได้รางวัลกันมาเยอะเลยล่ะ หนึ่งล้านเหรียญ มันก็ไม่แย่ใช่ไหมล่ะ ว้าว นี่มันหนักมากเลยอะ เหรียญทองคำแบบนี้มันเก่าไปแล้ว ถ้าพวกเราสามารถจินตนาการพวกนี้ขึ้นมาได้ ทำไมพวกเราไม่ลองจินตนาการสร้างธนาคารขึ้นมาหน่อยล่ะ มันน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่จะเอาเหรียญทองคำแบบนี้ใส่เข้าไปในบัตรเครดิต แบบนี้มันใช้สะดวกกว่าเยอะเลย แล้วต้นไม้ก็สามารถเป็น เอ ที เอ็ม ได้ด้วย ถ้าคุณสามารถจินตนาการเรื่องนั้นได้ ก็ลองทำมันเลย ความฝันบันเจิดมากเลยล่ะ นี่ไงดีแลนเขามาแล้ว เขาอยากเล่นเกมสุดแฟนตาซีสักหน่อยอ่ะ ดีแลน พวกเราไม่มีเวลาเล่นกับนายหรอกนะ นายไม่เห็นหรือไงว่าเรากำลังยุ่งอยู่กับการแก้ปัญหาพวกเนี้ย ใครเขาจะไปสนใจเวทมนต์พวกนั้นกันเล่า ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของโรงเรียนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ระหว่างทีมน้องควายสีแดงปะทะทีมน้องม้าทองคำ แจ็คสันเขาไม่ชอบทีมน้องม้าเอาซะเลยล่ะ เพราะว่าทีมนั้นเคยชนะทีมของเขาเมื่อหลายปีก่อน แล้วพวกนั้นก็เป็นศัตรูของเขามาโดยตลอด ที่นี่เขาห้ามใช้ม้ากันหรอ งั้นถ้ามันใช้ไม่ได้ พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินพวกนี้ไปซื้อยานพาหนะอะไรแล้ว แต่เราก็ยังต้องเอาเงินพวกนี้ไปเป็นค่าไถ่ตัวแจ็คสันนะ จากนั้นฟิตเนสของคุณพ่อมดก็เอาเงินไปซื้อน้ำหนักมาเพิ่มให้เขาอีกแล้วล่ะ หรือว่าจะเป็นภารโรงในปราสาทของเขาดีนะ ว้าวว้าวว้าวภารโรงในปราสาทเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเรามาคุยเรื่องเจ้าหญิงกันต่อดีกว่า แล้วตอนนี้เจ้าหญิงของพวกเรานั้น พวกเธอเริ่มจะหิวแล้วล่ะ นี่มันก็ไม่ได้เป็นทางการอะไรหรอกนะ แต่ถึงเวลากินขนมแล้ว พวกเจ้าหญิงสามารถกินอะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการ ถ้าเธอทำแบบถูกวิธีนะนะ แคโรไลน์เธอพูดถูก การกินด้วยมือแบบนี้ไม่สมเกียรติเอาซะเลย เจ้าหญิงเขาต้องใช้ช้อนส้อมแบบนี้กินสิถึงจะถูก แล้วมันก็ดูดีกว่าเยอะเลยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แต่นี่แหละคือชีวิตของเจ้าหญิง สงสัยมีอาจะมีปัญหาแล้วล่ะ หรือว่าเธอจะกินแอปเปิลดีนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ บางทีแอปเปิลนั้นอาจจะอันตราย โดยเฉพาะสำหรับเจ้าหญิง แคโรไลน์เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแอปเปิลอาจจะมียาพิษด้วยนะ โดยแม่มดใจร้ายอย่างคุณโมนิก้าไง จริงๆแล้วเธอเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนี้แหละ เจ้าหญิงของพวกเรากำลังฝันกลางวันกันอยู่อย่างจริงจังมากเลย จนพวกเธอลืมเรื่องโลกแห่งความจริงไปเลยล่ะ แจ็คสันเขาต้องช่วยคิดสักหน่อยแล้ว โดยใส่เรื่องราวความเสียสละสักสองสามอันลงไปหน่อย อย่างเช่นการต่อสู้กับน้องลิงบินได้ ที่อยู่ข้างภูเขาไฟ หรือการได้ต่อสู้กับปีศาจตัวใหญ่ยักษ์ โอเค โทษทีนะ งั้นเราข้ามตอนนี้ไปเลยก็แล้วกัน แล้วพวกเธอก็เดินทางมาใกล้จะถึงที่ที่เจ้าชายถูกขังอยู่แล้วล่ะ แต่มันก็ไม่ใช่การผจญภัยที่ง่ายนักหรอกนะ แคโรไลน์เธอทำกระโปรงตัวโปรดของเธอขาด แล้วเธอก็ไม่อยากจะไปช่วยเจ้าชายด้วยกระโปรงขาดขาดแบบนี้หรอก เจ้าหญิงเขาไม่ใส่ผ้าคีริ้วแบบนี้กันหรอกนะ เธอต้องไปเย็บชุดของเธอหน่อยแล้ว แต่เธอไม่มีเวลามานั่งงมหาเข็มในกองฟางแบบนี้หรอกนะ มีอาเธอมีเคล็ดลับอยู่แล้วล่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยเผากองฟางแบบนี้ ถึงแม้ว่าคุณแม่ชาวนาของเธอจะโกรธมากก็ตาม แต่เธอก็หาเคล็ดลับในการงมเข็มในกองฟางแบบนี้ได้นะ แล้วสุดท้ายเธอก็ร่ำรวยจากมันนั่นแหละ
Thank you.
แต่กลับมาที่เรื่องราวของพวกเรากันก่อนดีกว่า เจ้าชายน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แล้วถ้าเขาเกิดถูกสาปให้กลายเป็นน้องกบตัวนี้ล่ะ ฟิตเนสของคุณพ่อมดเขาจะทำแบบนั้นด้วยเหรอ มีอาเธอเพิ่งจะจูบน้องกบไปน่ะ ทุกคนก็สามารถทำเรื่องผิดพลาดได้อยู่แล้วละเนาะ แถมที่นี่ก็ยังมีหนูเยอะมากเลย ดูเหมือนว่าคุณพ่อมดจะรักสัตว์มากๆเลยล่ะ มีอาและแคโรไลน์เธอทนดูไม่ได้เลย เพราะว่าพวกเธอกลัวหนูมากเลยล่ะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ว่าคุณอยากให้มีอาและแคโรไลน์ไปทำอะไรอีก แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา